สวัสดีค่ะนั่งก็ตามมาแล้วค่ะ
เออ
จอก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 ว่าแล้วต้องใส่ปรุงยาพิษได้แล้วต้องใส่ปรุงยาพิษ
อืมอ่ะลงไปตรงไหนแล้วนี่
เดี๋ยวไปถึงนี้
ไปไป
หนูคิดว่าจะเป็นโดนัทที่แสนอร่อยมากๆโดนัทในชีวิตจริงนี่แหละแสนอร่อย
ไหนนี่เหรอ โอ้ my god
คือในเกมอ่ะมันชั่วอะไร
อ้าวหนูรู้ได้ไง
ก็ในบุ๊กเฮเว่นมันมันมันไม่ชั่วอะไรนะแต่ในเกมมันอื่นอาจจะมีแต่แต่แต่ที่มันชั่วร้ายอ่ะ
อืม ไหนออกไงวะเนี่ย
ฉันโยกอ่ะจิ๊บ อ้าวโอเค
ไม่ใช่เดินออกได้นี่เดินประตูนี่ประมาประตูไม่ต้องโยกเลยลูก
บฉันโยก อะไรอ่ะ เอ๋เจนโยโย่
ไป
เอ๋เจนโยโย่ จะไม่ไหมเนี่ย จะไม่เราไหมเนี่ย หรือจะบอกว่าเราต้องเข้าไปในนี้ไปไหน
อืมเข้าไปในเครื่องปิ้งขนมปังแล้ว
นี่นะ รอหนูด้วย
มาสิไปทำไงให้ อืม อืม
อ้าวดูตัวดูนะเจ๊
ตุ๊ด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 เอ้ยเอ้ยรีบไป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 
ตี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  เอ
อ้าว
ตายจ้อย
ตายตายพอกันละ
เตะ พ่อ
โอ้
เออ
เกือบเกือบแม่เกือบแล้วแม่เกือบแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อตรงนี้
อย่าไป เอ๊ะ
อ๋อ
ตายจ้อย
อะไรวะเนี่ย
พี่จอด
รีบไป
ว้าย เอ๊ะ เลื่อนจ้อย
เร็ว
อะไร วิ่ง
โอเค
รอหนูด้วย
อ่ะแม่รอแม่รอ
รอหนูด้วยวิ่ง วิ่ง หยุด เฮ้ยหยุด วิ่งเย่เย่ขึ้นมาได้แล้ว
โอเคลงไปกัน
เอากับตกอะ ปีทำไมขนมมันไม่ขนาดนี้
ขนมปังใหม่อ้าว
เห็นไหม ยังแม่ก็ก็ได้เป็นเป็นโดนัทเหมือนเขาหรอก
ไม่โตเลย อืม
เห็นไหมเมื่อกี้เราแล้วเข้าไปทางประตูเขายังเป็นโดนัทเลย ว้าย
อืม
ว้าย ระวังไหม้ตัวเด้อ
อืมระวังตกเด้อสูงมากเลยเด้อ
ระวังระเบิดไหม้เด้อ
อืม
แม่ดำกลิบปี มืดตึ๊ดตื้อเลยเอ้ย
เอ้ย
เอ้าถึงแล้วเอ้า
ระวังนะ
ข้างล่างเฉย รอหนูด้วย
คน มันหลายชั้นมากเลยอ่ะ
หลายชั้นทำให้เอ ตายจ้อย
มาแม่จะมารอข้างบน
โอเค คือหนูจะบอกว่า แมปนี้มันยากนะที่พ่อส่งมาให้อ่ะมันยาก
นี่ไงออกบีออกบีแม่เสร็จแล้วนะแม่ขึ้นมารอตรงประตูแล้ว
อ้าเว้ย โอเคเดี๋ยวหนูตามไป
อืม
ชืบ ชืบ หนูขึ้นมาถึงแล้ว หนูคิดว่าเพื่อนจะตามมานะเพราะว่าเบคอนอยู่ข้างล่าง
เออ
อืม โดด กระโดด เกลือไปแล้วกระโดดกระโดด
ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยเกือบตก
เฮ้ยมาแล้วเหรอโอเค
มาแล้วเฮ้ย
ไปกันค่ะไปกัน
ทำไมน่ากลัวจัง
อะไรน่ากลัว
เฮ้ยเขาเป็นโดนัทยิงด้วยเขาเป็นโดนัทใหญ่โตเลย
ดูเหมือนว่าเราถึงห้องแลบที่บ้าคลั่งสักแห่งเฮ้ยไม่รู้ว่าจะพบอะไรเขาวะ
เขาเจอมีด แล้วหัวก็ต่ำอีกด้วยนะ เหมือนอืม มันบีหัวขาดเลยอ่ะ
ไป
มันบีหัวขาดดิ
โอ้ no
แต่เขาหัวต่ำเฉยๆบอกว่าโดนโดนัทอันใหญ่มารุมเข้า
อืม
แต่เขาผลยิงเข้าไปอ่ะนะเขาได้เป็นผีแน่
ใช่ เขาเหรอ
ใช่
มาลูกมา
เขาที่ยังมีชีวิตอยู่แต่เขากลายเป็นโดนัทไปแล้วโดนัทหัวต่ำ
อันนี้คือห้ามเหยียบขนมปังใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเราเหยียบขนมปังอ่ะเราจะตาย
เออห้ามเหยียบขนอ้าว
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
วิ
พูดยังไม่ทันขาดคำ
แม่คะมาเร็วๆเดี๋ยวหนูนอนนะ อย่าไปโดนขนมปังดูเฮ้
นี่ เฮ้ย
ยก็
อะไรวะเนี่ย
บอกว่าอย่าไปโดนขนมปังไง
เอาก็ตั้งใจดิว่ามันจะไม่โดนไง
แม่คะมาตรงเหยียบมาตรงเก้าอี้ก็ได้นะแม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่กำลังพยายาม
คือชีวิตจริงไม่ต้อง
โอเคโอเคไปกัน
คือชีวิตจริงไม่ต้องโดนลงก็ได้นะเนี่ยมันจะตายเอา
อืม อันนี้ก็ห้ามดูอ้าว
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยแม่วิ่งไปเฉยอ่ะ
โอ้ วิ่งมาแล้ว
โอเค
สะดุ ตายจ้อยตายจ้อย้
โอ
ตายจ้อย
เข้าไปเลย
เข้าไปในปากเลยทำไมเราถึงลุกเข้าไปเนี่ย
อืม
ทำไมเราต้องคาดูเข้าไปอ่ะ อ้าว
อืม
สาวเบคอน
อะไร
สาวเบคอนเลย แม่คะแต่แต่หัวข้างบนเหมือนผู้ชายนะ
เอา
แต่ข้างล่างก็เหมือนผู้หญิง
เขาคือใคร
แต่กางเกงสั้นนะ
กางเกงขาสั้นสาวเบคอน
ไม่ใช่
สตาร์เป็นสาวอะไร
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่สาวปีคนสักหน่อยแต่คือ
สาวหูแมว
<laughs> เออ
เย้ย
เอา
อะไรของแม่วะเนี่ย
หนูเพิ่งอายุสองขวบเออ
อ๋อหนูยังไม่ได้เป็นสาวเลย
เอา เอา
หนูเป็นเด็กน้อยเหรอ
หนูเห็นแล้วน่ะ แม่ค่ะหนูอยู่ตรงนี้อ่ะ
หนูอยู่ไหน ไหนหนูนะ
หนูอยู่น้ำตรงนี้
อ้าวทำไมมันกลับไปที่เดิมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้รอหนูด้วย
โอเคโอเคโอเค หามามา
เอาตายเฉย
อ้าวแม่ก็ตายอยู่ตรงนี้
แม่ค่ะอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ที่เดิมนี่แหละแม่ก็ตายเห็นไหม มัน เล็กนิดเดียวแม่เดินไม่ถนัดเอ้ากระโดดไม่ได้ ทำไมเครื่องแม่มันกระโดดไม่ได้ อืม
เข้าไปแล้วเราหนูอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออมา
เข้าไปเลย
เอ้า
ลงไป
อะไรของแม่วะเนี่ย
คิดว่าไม่จะไม่เรียบเรียบ
แม่จะรอดไหม
ว้า แม่ค่ะตอนนี้หนูกำลังเข้าไปในในปากของมันแล้วแต่หนูตายจ้อย นึกว่าหนูจะมาเริ่มต้นใหม่
อืม
ในตรงนู้นน่ะ แต่หนูไม่อยากเริ่มต้นใหม่จริงจริงจริง
หนูก็ไปเหยียบตรงจุด checkpoint สิ หนูได้เหยียบไหมล่ะ
ได้เหยียบดู จึ๊บ ชึบ อ้าวต้องลึกเข้าไปเนี่ยเออ ลึกเข้าไปแล้วรอด้วย
เอ อแม่ไม่รอดหรอกด่านนี้นะพระเจ้าช่วยกล้วยโคตรน้องสตาร์มาทันแม่เฉย
แม่คะ ข้าวโพดอันนี้ไหมข้าวโพดนะเนี่ย
ข้าวสาลีข้าวสาลีโอ้
ข้าวสาลีจะเป็นเอ๊ะ
อะไรวะ
เอ๊ะแต่แต่แต่ แม่คะก็ค่อยเดินช้าๆสิ ค่อยเดินช้าๆดู
อะไรวะเนี่ยแม่ไม่ถนัด
เดินช้าๆกระโดดวิ่ง มามา นึกว่ามันข้าวโพดซะแล้วแต่เขาข้าวโพดอ่ะ
ไปหนูไปก่อนเร็ว
อ้ว เอ้ยตกเฉย
นี่แหละมันยากนะเนี่ย
ฮะเอาไปที่เดิมสิ
โอเค
แต่นี้มันยากจริงจริง จริงแต่นี้มันน่าจริง
อืม
รอหนูด้วย ด้วยตายจ้อยอ่ะ
อืม โอ้รอดจนได้ มาเร็วลูก
รอหนูด้วย
แม่รอ
ตึกตึกตึก กระโดด โอ้ยจะตก ชึบ ชึบ ชื่อ ไปชื่อ ไป
มาเลยมาเลย
ไปแล้วไปแล้ว เรามาแล้วจ้า ชึบรอดมาได้สักที
โอเคค่ะป้า
ไปกันจะมีเลเซอร์ไหมเนาะ หนูคิดว่าจะให้มินิทายนะห้าไหนทายถูกไหมนี่เอาไปดิ
ขวา
โอเค ตั้งใจ
ตรงกลาง
ตรงกลางนี่แหละ ว่าจะกลับมาทำไมวะ
อืม
ตรงผีจ้า ตรงผีจ้า เอามีคนทำไมไม่ไปอ่ะ
แม่ว่า
ทำไมผู้หญิงไม่คน
แต่ว
<laughs> เฮ้ยตอบไปตรงนั้นอ่ะ
เอาแม่เป็นหน่วยกล้าตาย
หน่วยการตายเหรอ
อืม
เราเป็นผู้นำก็ได้นะ เพราะว่าเราเล่นเกมก็ได้ โนรอเดอร์
อืม
ไว้ระวังดู ไปตรงเวแล้วก็ไปตรง พีเด ไปกันเด้
เฮ้ยมันคือด่านนี้
ไม่ ดูเออเอตายจ้อยตายจ้อยตายจ้อย
ด่านหโหด เอ้ยทุกคน
วิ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 เอ
ด่านปราบเซียนเอา
วิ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  วิ
เอา
เอาอุ้ยวิ วิ่ง วิ่ง ไม่ตายจ้อยอ่ะ ตายจ้อย วิ่ง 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 วิ่งวิ่ง ว้า ว้า
เฮ้ ย เกือบรอด
เกือบรอดแล้ววิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง
อะไรแม่วิ่งอยู่กับที่สตาร์แม่วิ่งอยู่กับที่อะไรวะเนี่ยทุกคนแม่วิ่งอยู่กับที่
วิ่ง อยู่กับที่อะไร วิ่งเอ๊ะ ตายจ้อย วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่ง เอ๊ะตาย
อิช อิช่
วิ ง
อิช
วิ่ง
เย้ได้เลย
รอหนูด้วย
โอเคแม่รอ
วิ่งวิ่ง
อืม
วิ่งวิ่งอาตายอ่ะ
โอ้ย
วิ่งวิ่ ง วิ่ง วิ่ง วิ่ง
เอ้ยน้องสตาร์ก็ผ่านแล้ว
เย้ ไม่ได้แล้ว
ไปกัน
โอเคมากัน อันนี้จะเป็นขนมเค้กนะจะกินได้ไหม
หนูมากด checkpoint ยัง
อืม เอะตายจ้อย
หนูไปจุด checkpoint ยัง
เดี๋ยวก่อน เอ๊ะตายจ้อย เอาอยู่ที่เดิมเฉย แล้วด้วย
อ่ะก็หนูไม่ไปเหยียบจุด checkpoint ไง
รอหนูด้วย
เออรออยู่
วิ่ง วิ่ง
พอมาถึงน้องต้องไปเหยียบตรงจุด
วิ่ง
checkpoint ก่อน
วิ่ง
ในแต่ละด่าน
วิ่ง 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 เอ๊ะตาย
อืมเดินเร็วเกินไป
หนูก็เร็วอ่ะ วิ่ง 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 แล้ว
เหยียบจุด checkpoint ก่อนนะ
โอเคค่ะ ชึบ จุดไฟแล้ว
อืม
จะไม่นั่งเสียวอ่ะ
ได้
แล้ว เรากินได้ไหมงำงำแอะตายจ้อย
คัพเค้กคัพเค้ก
แต่เราห้ามกินเด้อมันเป็นแอะตายจ้อย
ไม่ตายบ่อยแท้
อันนี้จะเป็นสปริงเกอร์ สปริง สปร
เนี่ย
ิงถูกแล้ว ไอ้สปริงเกอร์ วู้ ห้ามโดนเนื้อคน
อ้าว <laughs>
ห้ามโดนเนื้อคน วิ่งวิ่งตายจ้อย
อ้าวมันกระโดดไม่ได้
เอ๊ะตาย
โอ้โนโอ้โน
วิ่งวิ่ง เอ๊ะตายใจ โอ้ no โอ้ no it's small เลย วิ่งวิ่งวิ่ง เข้าไปได้เอ๊ะ
ได้ยัง
วัดวัด เร็ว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 ว้าเอ๊ะ
อ้าว อะไรเนี่ยทุกคนแม่นิดกับน้องสตาร์จะรอดป่ะคะทุกคน
วิ่งวิ่ง
โอ้ไม่ไม่รอดค่ะ
มันได้ยินเสียงอ่ะ
อ่าได้แล้ว
แม่ค่ะมันได้ยินเสียงอ่ะ แต่มันก็มีเสียงเพลงวะ
เออ แม่ฆ่าตัวตายทำไมวะเนี่ย
แม่คะตามหนูมาดู เร็วๆเด้อเร็
ทำไมได้ยินเสียงเอาเสียงลงสิ
วๆ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
อืม อ๋อมาไม่ให้โดนอ่ะเมื่อกี้ทำไมมันโดนได้อ่ะ
ห้ามไม่ได้โดน
เอ
วิ่งวิ่ง <laughs> ไม่ค่ะมาถึงยังเย่เย่เย่ เร็วเร็ว
อ้า
ไปไปไปเฮ้ตายด้วย
อ้าวทำไมหนูตายอ่ะ
วิ่งวิ่งโอ้ยตายด้วย วิ่งวิ่ง โอเค
ทุกคน
ไม่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อ้าวชนหัวเฉย
โอ้ อุ้ยไอ้ไอ้ไป ไอ้ไป โอ้
เออ
เอะ
หนูรอดยังเนี่ย
ตายแล้ว ไอ้จ้อยแม่คะตั้มแบบนี้นะด้านแบบนี้นะไปเข้าไปเลย
เข้าไปแล้ว
ระวังโดนโดนัทอันใหญ่เด้อ
เออใช่
กระโดด กระโดดเอะตายจ้อย
อ้า
ตายจ้อย
เอออะไรวะเนี่ย
เซ็นเลี้ยวเสร็จเดียวเสร็จเอะ ไม่ดีทำไมเดือดร้อนเลื่อนเลื่อน
อืม
อ้าวตาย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 ไม่ค่ะไม่ค่ะเมื่อกี้ตายหนูโดนลากไปเฉย
อืมแล้วเราจะรอดกันไหมทุกคนคะตานี้ค่ะทุกคน
เอะตายจ้อย แม่ค่ะใจเย็นๆเด้อทำนี้นะชืบชืบชืบ
จืบ เอ้ยโดดไม่ทัน
เดี๋ยวหนูทำให้นะเดี๋ยวข้าดูตายก่อน เดี๋ยวหนูทำให้
โดด
ไม่หนูทำให้ ทำแบบนี้ด้วยแต่แต่ของแม่เอาหนูกระพริบตาได้ด้วยวิ่งวิ่ง
โอ้ชำนาญมาก
ว้าวตาย
อะไรของลูกเนี่ยจะรีบไปไหนอ่ะ
ทำไม อันนี้คือหนูจะทำให้มันทำงานนะ
อืม
จืบจืบ ได้แล้วแม่เอาไปเลย ห้ามโดนโดนัทตู้
เอา
วิ่งวิ่ง แม่อะไรอีก
โดนไง มันต้องกระโดดเหรอ
มันต้องกระโดดสิมันต้องกระโดดสิ
เอาเหรอเอาใหม่เอาใหม่
แม่ค่ะหนูทำให้ไหมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวให้
เอามานี่หนูทำเป็นผู้ชำนาญ
ฮึบ ฮึบ นี่ไง
ผู้ชำนาญ
หนูเป็นผู้ชำนาญเหรอ
อีกอันหนึ่งหนูทำให้
นี่ไง ไม่ ฮึบ ฮึบ
ไม่ได้เอามานี่
<laughs>
ไม่นี่ไม่
อะไรวะเนี่ย
ไหว
เอา
ไหวอ่ะทำไมอ่ะ จูบจูบ เอ้
ระวังตก
ชืบ
สุดยอด สุดยอด น้องสตาร์เก่งมาก
ตัวเข้าเตาผิงไปแล้วจะไม่ตัวไม่เนี่ย
เหยียบเลยจุด checkpoint เลยอ่ะ อ้าวคืออะไรเนี่ยกระโดดขึ้นเหรอ เอ้า คืออะไรอ่ะ กระโดดเหยียบไม่ได้เหรอ
กระโดดเหยียบไม่ได้โดนัทห้ามกระโดดเหยียบเอตาจ้อยไอใจจอย
อ๋อโอ มาตรงช่องว่างเนี่ยห้ามห้ามโดนห้ามโดนโดนัทห้ามโดนโดนัท
ตาต้องจองวาง ห้ามโดนโดนัทแบบแสบๆมันแสบเทิน
ใช่
ไม่ว่าจะกินเลยนะ
มาเร็วขึ้นบันได
แต่มันเป็นพิษนี่นะ อ้าวเป็นโดนัทเฉย ฟอยดว่าเฮ้ยดว่า
อืม The floor is lava เหรอ
อะฟออีลาวา เฮ้ยรู้รู้รู้
ชุบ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 
ขึ้นไปกันเถอะ อ้าวมันลอยดิ
อืมเหยียบจุด checkpoint ยัง
จะพอแล้ว มันมีไปชื่อว่า กด checkpoint
อืม
คนจด checkpoint แล้ว
วาย
ไหวตาจอย วีบไปไอตาย มาแล้ว ตรงพีแล้วก็ตรงพีแล้วก็ตรงพี แล้วก็ตรงพีแล้วก็ตรงพี แล้วก็ตรงพีแล้วก็ตรงพี ตรงพีแล้วก็ตรงพี
ตรงนี้อ้าวโอ้ยเกือบรอดแล้วไม่เป็นไรได้อยู่ค่ะ
เอามานี่ทำเอง แม่ขาจะได้ไหมเนี่ยรอบเนี้ย
ได้
เร็วๆเด้อ ไอ้งั้นมันนี่ตายตายไปถึงไปถึงไกลแน่
อ้าว โอ้ยปุ่มกดปุ่มไม่กระโดดทุกคน
แม่เร็วๆบนอะไรไม่กระโดดแม่คะแล้วหนูก็ไม่อยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะแม่นิด
ไปไหนอะ
กระโดด กระโดดอีก
โดดด้วย one two three go
กระโดดเลยกระโดดมาทางนี้ย่าเจหนูจะไม่บังเด้อ
ดู เฮ้ยเค
เข้าไปกันเถอะ อะ
อืม
ขนมปังแต่มันเข้าไม่ได้อ่ะ
ไปทางไหนกัน
อืมขวาซะดี
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ขวาดีกว่า เอ้าเปิดไง
เออเปิดยังไง
เอาทะลุไปดิ
อ่า
ว้ายห้ามโดนวิปครีม เอ้าโดนวิปครีมเฉย ห้ามโดนวิปครีมนะ
มันไม่ใช่วิปครีมมันคือน้ำตาลหรือเปล่า
เอารอด้วย แม่คะคือหนูจะบอกว่าหนูมาตรงที่ แม่คะรอหนูด้วยหนูกำลังตาย
อืม
อ่าหนูกำลังรอด ไม่ใช่
หนูกำลังตายเลย
หนูกำลังรอด หนูไม่ใช่กำลังตายดิอี ไปแล้ว ก็จะพอยังเนี่ย
อนุผ่านแล้วเหรอ
จัง วาย ฮานวิปครีมมันหกตรงพื้นหมดเลย
อืม
เป็นพิษนะเนี่ยวิปครีมกินไม่ได้ ตายแน่ ไอ้จ้อย ไอ้เทเว่
<laughs>
ไปทำมา
ไปทำมาเลยเร็วๆค่ะ
มาแล้ว
ไปกัน
ชึบ อันนี้ลูกปัดหรือเปล่า อันนี้ลูกกวาดหรือเปล่าเอาตาจอย
ไหน ใช่ใช่อันที่เขาเอามา โรยหน้าเค้กอะลูก
แม่ค่ะไปรอตรงนั้นนะ ไปรอตรงนั้นเด้อ ที่หนูมาเกิดใหม่เด้อคือหนูจะบอกว่า หนูเริ่มหนูเริ่มไว้กดเช็คพอย
หนูมายัง
กำลังมา โอเค หนูอยู่ห้องบิดครีมแต่หนูไม่อยู่ห้องนี้
อ้าวยังไม่เสร็จเลยเหรอนั่น
เห็นแล้ว
อ่ากด checkpoint ยัง
กูเจ็บพอยแล้ว
มาเร็ว
ระวังด้วยเด้อ
อืม
ระวังด้วยนะอันนี้จะเป็นลูกกวาดที่มันยาวที่สุดในโลกไปในปัตตภี
เกมนี้มันมีบอสไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
โอเค
ตอนนี้เรามาข้างนอกแล้ว
อือฮึ
เอ้ยระวังเลเซอร์แตก ไฟช็อตตาย ถ้าระวังเลเซอร์เฮ้ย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 ระวังเลเซอร์ตายตายตาย ตายจ้อยตายจ้อย
อ้าวหนูตายเหรอ
ตายจ้ะ รอหนูด้วย
มาเร็ว โอเค
ปีนหลังคากันเถอะ
ไปไหนละตัว เฮ้ยมันจะไปตรงไหนต่อกระโดดเหรอ น้องไปตรงไหนลูก กระโดดลงไปเหรอ
ไม่ กูจะพลอยมันอยู่นั่นไง
อยู่ไหนอ่ะ
นู่นเดี๋ยวเราจ้องไปทางเนี้ย เอ้า ลงไป
ไม่ใช่มันทางเดิมนะลูกน่ะ
มาทางเดิมเหรอ
กระโดดลงไปก่อนดีกว่า ฮึบนี่จริงๆด้วยกระโดดลงมา
ลงมาชึบ ไม่มีตัวบอสนะ
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เกมอะไรอ่ะ
แค่มาอ่ะ
มันด่านใหม่แล้วทุกคน
ไม่งั้นเราเล่นสองแมปก็ได้นะ
เออแบบนี้นะ
เราเล่นสองแมปก็ได้นะแม่
อืม เอาทุกคนแม่งงมากเลย
เป็นวันฮาโลวีนน่ะแถมสีเลือดอีกต่างหาก นี่ด่านใหม่แล้วเนี่ย แล้วคิดว่าเราจะไปถึงเส้นไทยได้มือไหร่
เมื่อกี้มันถึงแสดงว่าเมื่อกี้มันถึงเส้นชัยแล้วเหรอหรือยังไง ไม่งงมากเลย
อ้าวถึงไทยแล้ว หมายความว่าไง
ตาเดินตลกมาก
ตรงตรงตรง
เดินอย่างเดียวทุกคนเกมนี้เกมเดินเพื่อจะลดหุ่นหรือเปล่า
ลดหุ่นนั่นแหละแต่เราก็ผอมดีนะ
นี่ไงเพื่อนเขาก็มาเหมือนกัน เขาก็เหยียบจุด checkpoint แล้วก็มาโผล่ตรงนี้เหมือนเรา
ต่อแถวกันจ้าต่อแถวกันจ้า ไปเร็วคนที่สองคนที่สองทำไมไม่ใจล่ะเราต่อแถวกันอยู่เด้อ แม่ค่ะเราต่อแถวกันอยู่เด้อ
อืมเอาไปสิลูก
คนที่สองไป
โอ้ไปต่อแม่เหรอ
ให้เราไปต่อแม่ เอาโอ้ยยืนหัวเหยียบหัวซะหน่อย
อืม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 
ว้า วิ เอาชนกำแพงเฉย เป็นด่านสปีดมั้ยเนี่ย
ไม่เป็นด่านเดินอย่างเดียว
เป็นด่านได้อย่างเดียวหรอหรือมันจะเป็นด่านสปีดก็ได้ มันได้พอ
ไม่ต้องกระโดดเหรอ
เอาไปจ่อย ไม่ต้องกระโดดจ้า
โอ้บันไดเวียนหัวมากเลย
ใช่ค่ะแม่ วิ่ง เอ้ยตกตกเอา
ใครตก
ไปจ่อย
นู้เหรอ
ใช่หนูตายหนูตายหนูตาย เดี๋ยวหนูไปต่อแถวรอด้วยรอด้วย
เอามาเร็ว
โอเคยืนไปต่อแถวเอาเอาต่อแถว แถวแถวเออ เอ๊ะ
ๆอืม
นายจ้อย รอหนูด้วย
มาเร็วมาเร็ว
แถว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 อย่าลังแนวหรือเรียงกันเอาตาย่อย
อืม
อย่ามวนเชนเชือนเดินตามเพื่อนให้ทันระวังจะโดนชนปึ้ง ระวังจะโดนระวังจะโดนชนปึ้งเลย
อืม
ระวังจะโดนชนปึ้งเข้าแถวกันวองสวัย เสียงมาเรียงลำดับลำดับลำดับคอหลัง หอมง่ายจัง หอมง่ายจังชาดิดาไม่เสียงสำคัญ มาก่อนก็อยู่ข้างหน้ามาช้าก็อยู่ถัดไปจำไว้นะเด็กไทย จำไว้นะเด็กไทยระเบียบไม่ในมินดัวสำคัญ
อ้าว <laughs> อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ซิก ซิกแสะ
แซก
ซิกแสะ ซิกแสะ ซิกแสะ
อ้าว แม่ตกอีกแล้วทุกคน
ไว้ตุยแล้ว เมื่อไหร่นี้เราไม่ต้องเล่นก็ได้
ทำไมอ่ะ
ก็หนูไม่อยากเล่นน่ะ
อ้าว มันนานเกินไปใช่ไหม
ใช่
โอเคทุกคนอันนี้คือด่านนี้ง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่เดินเดินเดินตามไป มันจะมีทั้งหมดเจ็ดสิบด่านนะคะทุกคนนี่โอเคสำหรับ
ไหนคะ
คลิปนี้ น้องสตาร์กับแม่นิดขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
แล้วพบกันใหม่ยีดาค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ